อากาศสดชื่นมากค่ะ อยากกลับบ้านหรือยังคะ กำลังสำรวจนะคะ สำรวจ อืออือเอา เอาวิ่ง run one two three run
Vi
Försiktigt. โนไม่ไปค่ะ จะวิ่งตามหมาเข้าไปแล้ว มาม่าถ่ายรูปให้ไหมเต้น
Ella väntan, tan. Ella väntan, tan.
หายเอาดอกไม้ให้ป๊าป๊า น้องเอลาเอาดอกไม้ให้ป๊าป๊า ป๊าป๊า
Wow, så fint!
ดูเส้นดาวธรรมชาติสวยงามมากค่ะ ดอกไม้ในป่านะคะเอลาวิ่งใหญ่เลยค่ะ วิ่งเลย
Eh. Da løper overalt, Ella. Running.
แม่จะเข้าใจว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เขากำลังแบบอยากใช้พลังงานให้เยอะที่สุดทุกคน เขาก็จะวิ่ง เขาก็จะร้อง เขาก็จะกรี๊ด เออ ตามภาษาเด็กอะเนาะ นี่นะคะ อยู่ไม่นิ่งหรอกค่ะ เล่นวิ่งไปวิ่งมา แล้วอย่างขำเลย มันจะมีวิ่งจับเป็ดด้วยนะ เป็ดโมโห เป็ดบินเลยจ้า บินไปในน้ำ ตกใจเลยทีเนี้ย จับวิ่งจับไม่ได้ รอชมนะคะทุกคน
นะคะ บ่อน้ำจืดมีปลาด้วยแหละทุกคน เห็นเขามาตกปลา เราเคยมาตกเหมือนกันแต่เราไม่ได้ปลานะคะ ถ้าแบบว่าอากาศดีๆมีคนมาเล่นน้ำมันเป็นน้ำจืดนะคะ มีที่นั่งปิกนิกน่ามานั่งกินหมูกระทะมากเลยทุกคน โอ้ มามาไปดูน้ำก่อนค่ะ มีสายบัวด้วย มีสายบัวด้วยค่ะ แต่ยังไม่มีดอกบัว นู่นนะคะ ต้นบัวนั่น พอหน้าร้อนบัวก็จะเต็มแต่ยังไม่มีดอกนะคะ <laughs> อยู่เลยอยู่เลย